ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ เดือนเจ็ดมิถุนายนนะครับ เดือนเจ็ดนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดมิถุนายนพศหกเจ็ดนะครับ นะครับสองพศหกเจ็ดนะครับ ผมจะจัดชุดนี้ครับให้กับเพื่อนๆคนไหนที่ มีร้านนะครับ แต่ยังไม่มีชุดชุบทอง ยังไม่มีชุดชุบนอกพิงโกอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะจัดราคาพิเศษให้เลยนะครับ ยี่สิบชุดนะครับเอ้ย <laughs> เอาสิบชุดพอยี่สิบชุดผมไม่ไหวมันเยอะเกินสิบชุดนะครับผมมีให้สิบชุดนะครับชุดชุบทองนะครับนี่นะครับชุดชุบทองนะครับเดือนเจ็ด วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดพศหกเจ็ดนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีชุดชุบทองอยู่ที่ร้านหรือก็อยากจะเปิดร้านชุบเองอยากเอาไปฝึกนะครับ เดือนเจ็ดนี้นะครับวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดผมจัดโปรนะครับจัดโปรให้เลยนะครับ สิบชุดนะครับชุดละหนึ่งหมื่นบาทนะครับนี่นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับชุดละหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย จัดให้กับเพื่อนๆเลยนะครับนี่ครับ เครื่องชุบหนึ่งตัวนะครับสิบสองโวลต์สามสิบแอมป์นะครับโรงงานหนักๆนี่สบายๆนะครับ บิ๊กเกอร์แก้วสำหรับต้มน้ำยานะครับหนึ่งใบนะครับ เตาต้มน้ำยา แผ่นตัวล่อสแตนเลสอย่างดีนะครับแบบเนี้ยสองแผ่น ลวดผูกงานชุบ เกลือทองนี่ผมให้เกลือทองนอกเลยนะครับไม่ใช่เกลือทองในนะครับนี่เป็นเกลือทองนอกของเยอรมันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมาจัดโปรแบบถูกๆแล้วผมจะเอาของไม่ดีมาให้นะครับผมจัดดีๆให้เลยนะครับนี่ครับ ชุบทองยี่สิบสี่ เค เข้มเหลืองนะครับนี่ครับ แล้วก็ ผงช็อตไฟฟ้าครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวผมตักแบ่งให้นะครับอันนี้เป็นถุงถุงนี่มันกิโลนึงครับเดี๋ยวตักแบ่งให้ นี่นะครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้พิงโกผมผมก็เปลี่ยนให้ได้นะเนี่ยจากกระติกนี้นะครับไม่เอานะครับอยากได้เป็นพิงโกนี่เลยครับ พิงโกราคาแพงกว่าด้วยนะครับผมจัดให้เลยนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับภายในเดือนเดือนเจ็ดมิถุนายนพศหกเจ็ดนะครับทักเข้ามานะครับหรือไม่ก็มาจองกันไว้ก่อนนะครับ แค่สิบชุดนะครับภายในเดือนนี้ครับมีโปรโมชั่นแล้วต่อไปนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นทุกๆเดือนให้กับเพื่อนๆนะครับ รอติดตามดูที่หน้าเฟซนะครับมันจะมีโปรโมชั่นผมจะจัดในทุกๆเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชุบทองปากกาแต้มไฟฟ้า เครื่องแต้มเครื่องชุบอะไรผมจะมีโปรทุกเดือนนะครับ ปักหมุดไว้ที่หน้าเฟซนะครับผมจะปักหมุดไว้ที่หน้าเฟซให้นะครับ นี่นะครับ คนไหนที่มีร้านแล้วไม่มีเครื่องชุบไม่มีอะไรไม่มีอุปกรณ์นะครับทักมานะครับมาจองไว้ก่อนนะครับ สิบชุดนะครับเดือนนี้ผมให้สิบชุดนะครับนี่ครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับวิธีการชุบวิธีอะไรเนี่ย สอนออนไลน์ให้นะครับวิธีการชุบวิธีอะไรหรือจะมาที่ร้านก็ได้หรือถ้าไม่สะดวกมาผมสอนออนไลน์ให้ได้นะครับทาง เปิด อ่าเปิดไลฟ์ให้เลยนะครับนะครับ หรือสะดวกที่จะเดินทางมาที่ร้านที่สระแก้วได้นะครับ มาที่นี่ก็ได้หรือไม่สะดวกก็ออนไลน์มาครับ นี่นะครับสิบชุดนะครับ เดือน เจ็ด วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกเจ็ดโปรโมชั่นชุดละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ จัดไปครับดินซิลเวอร์บ้านสวนอุปกรณ์ชุบทอง โอเคครับ